อ้าว
บันทึกแล้ว
แป้งอะ
หยอดน้ำมันกันนะหลวงพ่อตุ๋ยอ่ะ
อ่ะมานี่มานี่นั่งลง
แป้งไม่มีเหรอ
แม่งหมด
นั่งลง นั่งลงเร็ว
เอ้ย
อันนี้ก็ หัวที่สองหลวงพ่อตุ๋ยวัดเขาตะโกอยุธยา ขอมาเองนะครับ เออเดี๋ยวช่างใหญ่จะตัดให้ เอาเด้อเอาเด้อ
อ่าอ่าตากล้อง
พี่บี
เดินเดินรอบหน่อย เออ
ไม่ต้องมีทรงทรงเดียว
ถ่ายไปไม่ไม่ต้องอะไรถ่ายวิดีโอเลยถ่ายไปจี้จิกเลยหัวเลยเอาตรงนี้เส้นนี้ โอ้โหออก
อืมนี่ครับ
ตกใจไหม เย็น
โอ้ไม่ต้องเอาไว้หรอกเอาไปไหว้เจ้า
ง่ายๆครับทรงเดียวนะครับ
เอ๊ะทำไมตัวขาวกับหัวแดง เฮ้ย จริงๆนะแย่ตัวขาวกับทำไมหัวแดงเนี่ย
ตัดให้เราเกรียงๆตัดให้เกรียงๆนะ
หัวบนนี่หัวล่าง
ให้เห็นช่างเลยนะ
ไอ้เหโอ้โห
อันนี้ตัดอันนี้เราตัดให้พิเศษ
อือหือ อือหือ โอ้โหกระจกก็ถือ อือหือโอ้โหถอดแม็ก
เดี๋ยวเอาผ้าเหลืองห่มเลย
โทรศัพท์หรือเพลงเนี่ยมันดัง ไม่บอกพระเหลืองที่บ้านเยอะ เอามุงกันใหญ่ตรงนี้อ่ะ
เออถ้าว่าจะซื้อสักอันที่มันไม่มีสายเนี่ย
อือหือ
มันก็ใส่ที่มันตอนนี้เรา ก็ได้ไปไหนตามเนี่ย
ฝีมือ
เอออันเก่ามันเสียงดังนะมันดังต๊อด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 
คนนี้ก็คือนกเอี้ยงจ๋า
ได้หัวได้หัวได้
น้องบอลเป็นคนตัดนกเอี้ยงจ๋าสุรศักดิ์เป็นคนถือ
เก่า ที่เป็นสายมันเสียง เสียงดังต๊อด
ถือกระจก โอ้โห
ก็ไปตัดให้พ่อตัดให้หลานที่ที่ว่า
อื้อหือ
นี่คือสอนตัวต่อตัว
อื้อหือ
ไปเบอร์ศูนย์
สั่งได้นะถ้าใครอยากตัด
ช่างมือมือสั่น
ประคองสองมือประคองสองมือได้ ให้มันนิ่ง
อือหือ
มีกดตรงนี้เดี๋ยวกดตรงนี้ด้วย
ขึ้นอีกขึ้นไหม
กดตรงนี้ให้ด้วยถ่ายถ่ายถ่ายมันเป็นถ่ายเฉยๆมันขยับไปนู่นเออ
เอาให้มันเหมาะเอาให้เร็วมันสวย
หนึ่งสองสาม
พอดีได้หลายภาพ
อย่าไปเชื่อคนรอบข้างมาก
สองไหม
เออเออเออหันหน้ามา โอเค
วิดีโอก็อัตโนมัติ
ดูตีนผมมาดิเอาแค่ตีนผมอะ สูงมากมันก็
มาแล้ว
หืมอย่างจะลิง ขาวทำไมหน้ามันแดงวะ
โกนเลยนะตุ๋ยเอามาเดี๋ยวโกนให้
พ่อตุ๋ยวัดเขาตะโก
อ๋อ ต้องไป
วาวยัง
เบอร์นี้ก็เท่ากับโกนแล้วเนี่ย
วาววะวาวแล้วเนาะ
เออ เออ
พอแล้วเนาะ
เออพอแล้ว
อย่านะมันมีเก้ายอดสิบยอดนะ
ข้างหน้าข้างหน้า
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวดูข้างหลังให้กันแป๊บนึง
เออ
เดี๋ยวนอนให้ยุงกัดอีกคืนนี้อยู่เวรให้เกมอีก
เก็บคนโน้นคนนอกนะลากลงให้หมดเลย
แล้วไอ้ห่มผ้ายังไงวะแล้วเต็มหลังเลย
เอ้าโอ้โหก็ต้องดูดิ
เดี๋ยว ไม่ได้ทาตอยอ
เลือกกับหมูเราไถอย่างเร็ว
โอ้ยยุงกัดหัวแดงหมดเลย
อ่ะแล้วกระจกทำไมมาอยู่ข้างหลังแล้ว
ค่อย
อ่าอ่า
เนี่ย
ค่อยทนไม่ไหวค่อยขึ้นเร็ว
<laughs> แล้วมันจะเห็นอ่ะพอ
กดตรงกลางตัวแดงๆเหรอพี่
โอ้
เดี๋ยวก่อนดิ
กดพอ
เออ ดู
ดูจอนี่เอาเกต
กอดคอ